ขออนุญาตรายงานครับ สวัสดีครับ อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ เห็นเถียงกันครับอยู่สุดป่าปามนี่แหละครับ ตอนนี้เจ้าเพชรสมานคู่ตัวเดียว เห็นกระโดดอยู่ครับ แต่ว่าซองกล้องไป มันยังทึบอยู่ครับ โอ้นะครับช่วงแดดๆปุ่นละครับ แต่ไปเบิ้งน้ำกันครับว่ามัน สิมานบ่ เดี๋ยวขออนุญาต นะครับ พระอาจารย์ไปเบิ้งครับผม นี่แหละครับ อาจารย์ครับต้นนี่แหละครับ ต้นเชือกน้อยครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ จัดแล้วครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับ อาจารย์ครับผลแตกโพโพเลยครับ เดี๋ยวลงเบิ้งน้ำกันครับ อาจารย์ครับ ครับอาจารย์ครับ เบิ้งโฉมหน้าน้ำกันครับ โอ้เสียง เสียงไงก็เพชรสมานนี่ครับ เขาเทียงกันโกโกกเลยครับ ตัวไม้ครับตอนแรกเห็นเล่าขันอยู่ในสวนกลางสวนยางครับ เนี่ยอยู่ตัวเดียวโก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 อยู่กลางสวนยางครับก็เลย เอาเจ้าเพชรสมานมาใส่ดักไว้ครับผม นี่ครับพระเอก พระเอกค่ายอยู่ในค่ายครับเจ้าเพชรสมานครับ มันนี้มา มาคนละสนกันครับ มาคนละสีก กับคุณพ่อผู้ใหญ่ครับ กับเซียนหลอง คุณพ่อผู้ใหญ่ไปอีกซีกหนึ่งผมออกมาอีกซีกหนึ่งครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อาจารย์นะครับ พบพ่อกับ คลิปของ คุณพ่อผู้ใหญ่กับเซียนหลองต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้กับผม รองนายกไพฑูรย์ครับก็จะขออนุญาต หยุดคลิปไปเพียงซ้ำนี้ครับสุขภาพแรงอยู่ดีไม่ให้ครับผม พบพ่อครับคุณพ่อผู้ใหญ่กับเซียนหลองต่อครับ สวัสดีครับมากับเซียนครับเนี่ยครับ กับเซียนหลองครับผม ขนมเปรี้ยว เดี๋ยวจะให้เซียนหลองซองกล่องเบิ้งครับ บรรยากาศ ได้บรรยากาศมากๆเลยครับ พี่น้องครับคุณงามงาม สองฝั่งนี่เป็นห้องครับ เป็นห้องเป็นลำห้วย เป็นดงนะครับ ตรงกลางนี่เป็นหน้า เอาละครับเซียนลองใจจดใจจอแล้วครับ อยู่บ่ติดแล้วครับ ว่ามันเสียงพะเนียดลั่นครับ เสียงนกคู่ เสียงพะเนียดลั่นตับดูครับ ครับ จังใดก็อย่าลงอย่าลงถิ่มกล้องเด้อว่าย่ามนกเหยียบ พูนครับอยู่ทางพุ่นละครับ ไกลอยู่ครับเดี๋ยวซองกองเบิ้งมาเบิ้งน้ำกันเนาะครับ เดี๋ยวที่ขออนุญาตเช็ครายละเอียดอีกทีนึงครับพลาดบ่พลาดหมานบ่หมาน ติดตามไปน้ำกันครับ นี่ครับต้นนี้แหละครับ อายุไก่อยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับอาจารย์ครับเจ้าของเพิ่งกำลัง ไปชมผลงานอยู่ครับ ครับกำลังย่างไปเอาอยู่ครับ เดี๋ยวเช่นลองเอามาลงเอาลงมาเลยมาเบิ้งน้ำกันครับ ครับอาจารย์ เอาพเนียดลงแล้วครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาชมน้ำกันครับว่าตัวผู้หรือตัวเมีย ครับอาจารย์ครับ ยิ้มเปื่อยๆมาแล้วครับ ตัวได้เนี่ยเอามาเนี่ย
ต้องเกี่ยว
โอ้ โอ้อายัน
บ่มีของไข่
เจ้าของค่ะเอายิ้มได้แม่ละเยี่ยมได้แม่ละเว้ยเพื่อนนะ
หูอยู่แล้ว
โอ้ห้องอ้วกตัวผู้ตัวผู้พูดนะ เพียงกันโดนแป๊บเดียววะไม่โดนหรอกเนาะ
โอ้ย ปากครับ
ฮะ
ปากสั่น
โอ้ปากสั่น ครับผมอ่ะเดี๋ยวเบิ่ง
หน่อย
เดี๋ยวโพสมาเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่งกำลังเบิ่งหน้าเบิ่งหลังอยู่ครับ ขออนุญาตเก็บ ใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวเอาขึ้นอีกนะครับยังเว้นอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้จะอยู่โดยเพียงแค่นี้ก่อนครับ